บรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนไม่อำนวยเท่าไหร่ แต่บางทีลมมันก็พัดแล้วมันก็ไปแล้วก็มันมีเนี่ยตอนนี้มีฝนลงปล่อยปล่อยปล่อย นะครับ มันเลยไม่ค่อยอำนวยมีฝน
บอกเพื่อนๆเท่าไร
ตอนแรกว่าจะมาจอดที่นี่ ทำกิจกรรม ของผม ซ่อมแซมนิดหน่อย ก็มีอยู่ตัวไฟหน้า นะครับ เขาขาดอยู่ดวงเดี๋ยวจะเปลี่ยนแค่นั้นเอง โอ้ย ก็แก๊กก็แก๊กอย่างนี้ไปนะครับแล้วก็ ไปเอิญไปค้น ลัง ในห้องเก่าๆ เจอตัวนี้ ไม่รู้ใช้ได้ไหม หลอดไฟกี่แบบ18 วัตต์ธรรมดาผมก็ซื้อจากร้าน หลอดไฟนี้ซื้อจากร้าน อมรถ้าจำไม่ผิดใช่เคยซื้อร้านอมรแล้วก็เก็บไว้อย่างน้อย 5-6 ปีแล้วลืมละ ไปค้นๆเจอเอ้ยมันมีประโยชน์ เพราะว่ามันเป็นแค่18 วัตต์มันไม่น่ากินไฟเดี๋ยวผมเอามาโมดิฟายไม่เสียของนะ ไปเจอแล้วก็เดี๋ยวจัดการเดี๋ยวบล็อกสายบล็อกอะไรให้ดีแล้วก็ผมว่าเวลาไปเค้มเลยก็เสียบปุ๊บ ปึ๊บ ไอ้ดวงโน้นผมก็ดีแหละแสงสว่างเนี่ยมันโอ้โหมันกินไฟเป็น โอ้โห800 วัตต์มันกินเยอะไปหน่อยตัวนี้ได้แสงสว่างดีแล้วก็น่าจะเอื้อประโยชน์ได้หลายทางเดี๋ยวเราทำ
โมงนะครับ
ผมว่าช่วงเย็นทำหลอดไฟเลยแต่ผมก็จะทำข้าวทาน ก็คือวันนี้มีเมนู ผมไปซื้อปลามาตัวนึง ปลาหางแข็งง่ายๆผมจะย่างปลาหางแข็งนะ ปลาหางแข็งเดี๋ยวไปดูที่ห้อง นี่อย่างนี้ กะว่าจะย่าง เอาจริง ย่างนะฮะย่างทำน้ำจิ้มซีอิ๊วอีกแล้ว ซื้อมะนาวมาแล้วฮะหอมย่างพริกย่างทำน้ำจิ้มซีอิ๊ว ซอยหอมซอยพริก ใส่น้ำมะนาวใส่น้ำตาลเปรี้ยวๆหวานเค็มๆจิ้มกับปลาย่าง ผ่าปลาแล้วก็ย่าง แล้วอีกเมนูหนึ่งใช้ปลาอย่างเดียวเหมือนกันจะแกงส้ม ตัดหัวเขา เอาหัวเขามา ตัดแล้วก็แกงส้มแล้วก็ส่วนเนื้อ ไม่กี่ชิ้นแกงหม้อเล็กๆแกงกับ มะม่วงอ่อน นะมะม่วงเบามะม่วงอ่อนเนี่ย นะ แกงเปรี้ยวๆสักหม้อเล็กๆกะกินมื้อแกงส้มกับปลาย่างเดี๋ยวไปทำ ที่ห้องแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้มาอยู่นี่ทำหลอดไฟก่อนถ่ายกันต่อก็คือหลักๆอ่ะมันมีเนี่ยชุดอยู่2ชุดนะครับของเลมตันนะผมซื้อมันเป็นหลอด18วัตต์นะครับ balance 18วัตต์เนี่ยของเลมตัน เป็น12โวลต์นะครับ12โวลต์เลยคือมันต่อระบบมาให้แล้ว มันใช้ตัวนี้ ก็เสียบเอาไปหนีบกับไอ ไฟแบตเตอรี่ก็ใช้ได้เลยมันเป็นของซื้อมานานแล้วครับ นะครับเสียบหม้อเบ็ดแล้วก็ใช้ได้เลย นะครับเป็น18วัตต์ผมว่ามันมีประโยชน์เลยเอามาต่อพ่วงสายตอนนี้ก็คือสายของเขาอะมาความยาวมันแค่ประมาณเมตรเดียวเองผมมาพ่วงทำที่หนีบ กับตัวของ นี่ หม้อเบ็ดด้านหน้า เนี่ยของเขาเป็นสายมาลานเม็ดเดียวเลยมาพ่วง นะครับใช้ประโยชน์เวลาไปตั้งแคมป์ผมว่ามัน save ไฟนะ18วัตต์ แล้วก็มีอยู่แล้วไม่ได้ไปซื้อมาใหม่ประมาณ6ปีที่แล้ว2ชุดเดี๋ยวทำไว้ว่าจะทำไว้ทั้ง2ชุดเลย นะครับแล้วก็ต่อเดี๋ยวลองดูกันว่ามันว่าได้1ชุดนะครับเนี่ยไฟ18วัตต์ตามกลางคืนนะฮะ
สรุป
ผมก็ทำได้1ชุดอีกชุดหนึ่งเสียแล้วครับหลอดมันเสียแล้วก็ตัวขั้วหลอดมันเสีย ก็นี่ตอนกลางวันก็แสงสว่างได้ขนาดนี้ผมว่ากลางคืนเนี่ย ไว้เปิดเวลา นอนแคมป์ผมว่าผ่านนะครับ1ชุด ได้ชุดก็ยังดีนะครับ ใช้แบบตัวจัมนี่ครับจัมกับไอตัวหม้อเบ็ดได้เลย กินไฟอ่อนนะครับ18วัตต์ผมว่ากลางคืนในแสงสว่างได้สบายๆเลยนะได้เห็นแสงที่ว่าไม่ได้สว่างเยอะมากแต่ ตอนนอนอ่ะมันจะได้มีแสงสว่างที่เห็นเรืองๆตอนนอนผมว่าเขาท่า โอเคได้1ชุดอันนี้ก็เรียบร้อยนะครับเปลี่ยนหลอดไฟเรียบร้อยนี่ครับ ก็คือหลอดไฟตัวนี้ตามแมวผมหมดแล้วนะผมต้องถอดจากตัวด้านล่างด้านล่างมีอยู่4หลอดมีอยู่3ถอดตัวนี้ไปเดี๋ยวก็ซื้อตามแมวมาใส่ใหม่ นะครับมาใส่ตัวนี้ นะครับ เอาตามแมวเนี่ยซื้อมาจาก ซื้อมานานแล้วนะผมใช้10ดวงหรือ ใช่อะไรประมาณ10ดวงนะมันก็ขาดไปเรื่อยๆ ใส่ทำเป็น daylight ของตัวเองนี่ติดละเรียบร้อย เดี๋ยวก็ซื้อมาอีกทีนึง300กว่าบาท10ดวงซื้อจากจีนโอเคเดี๋ยวไปกันต่อนะครับก็ ตัวนี้
ไปทำกินแล้ว
นะผมไปทำรถเสร็จแล้วเมื่อกี้ทำไฟรถแล้วก็ทำของตัว หลอดไฟนะครับไปเจอหลอดไฟที่ใช้งานได้แล้วก็เอามา ต่อสายยาวเพื่อใช้ในการเค็มแล้วก็ซ่อมหลอดไฟข้างหน้าตอนแรกว่าจะขนอุปกรณ์ไป ทำกินอยู่บริเวณนั้นนะ แต่ด้วยว่าเยอะ <laughs> วันนี้ทำเมนูง่ายๆนี่แช่ไปเลย ผมจะ ย่างปลาแล้วก็เอาเนื้อบางส่วนหัวของเขาบางส่วนหางเขาบางส่วนแต่ตัดแล้วก็แกงส้ม กับ มะม่วงอ่อน มะม่วงเนี่ยนะผมหั่นมะม่วงเดี๋ยวแกงส้ม มะม่วงนี่แหละทักหนึ่งหม้อนะแกงด้วยหม้อเล็กนี่เลย นี่ซื้อเครื่องแกงส้มมาอยากกินแกงส้มนะแกงส้มเป็นหม้อเล็กๆจะมื้อสองมื้อนะใส่มะนาวแล้วก็ทำปลาย่าง เดี๋ยวหุงข้าวด้วยทำปลาย่าง ก่อถ่านย่างนะครับก็ตอนนี้กำลังก่อถ่านนะเอาตรงนี้เลยหน้าห้อง ชึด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 ผ่านอยู่ก็ผ่าน ก่อตรงนี้ย่างนี้ฮะท่านเดี๋ยวทำปลา นะครับย่างปลากินกับน้ำจิ้ม ชิวๆนะฮะ หนึ่งย่าง ตัวที่ย่างนี้ทา อโรมานิดหน่อย แล้วก็จะแกงส้มด้วย ซื้อปลามาตัวนึง40 บาทปลาวันนี้ตัวเดียวใช้สองส่วนคือส่วนของ ลำตัว นี่ครับผมผ่าครึ่งแล้วนะครับเมื่อกี้ทำแล้วก็ผ่าครึ่ง เดี๋ยวจะทา อโรมานิดหน่อยนะครับทาอโรมา แล้วก็ เอาขึ้นย่าง แล้วก็เดี๋ยวมีน้ำจิ้ม เดี๋ยวทำน้ำจิ้มน้ำ จิ้มซีอิ๊วมันใส่หอมแดงใส่พริก ใส่ซีอิ๊วใส่น้ำ มะนาวมันจะเปรี้ยวๆหวานๆเค็มๆนะครับกินกับปลาย่างปลาย่างส่วนนี้พอเลยนะเนี่ย นี่โอ้ยในเนื้อนะครับในเนื้อเยอะอยู่พอดีแล้ว แล้วก็ส่วนของหัวผ่าเป็นสองซีกนะครับนี่ ตับไตไส้พุง แล้วเอาส่วนของพุงมันนี่ครับ ปากส่วนพุงแล้วก็พุงแล้วก็หางนี่จะแกงส้ม นี่แกงส้มกับ มะม่วง กระนอปลาเลยนะฮะปลาเนี่ย ไม่ได้ อะไรพิเศษหรูหรา ผมชอบปกติผมชอบขมิ้นนะครับวันนี้ไม่ได้หาขมิ้นมา จะแกง ผมว่าน่าจะเปรี้ยวดี ผิวน่าจะขม นิดหน่อยนะ มันก็จะได้เขาเรียกอะไรนะ ทำเป็น แล้วก็ หั่นชิ้นพออย่างนี้ แกงส้มเดี๋ยวผมว่าแกง3 ลูกนะผมว่าผมอยากกินอ่ะ นั่งมองมะม่วงต้นนี้อยู่ทุกวันท่านนึกออกไหมเนี่ย มีคนขึ้นมะม่วงอยู่ด้วยเดี๋ยวซูมไปดิ นี่ขยมขยมอยู่เลยท่าน <laughs> ไม่รู้ผู้หญิงผู้ชาย นี่ครับ คือผมนั่งมองมะม่วงต้นนี้อยู่ทุกวัน แล้วด้วยความที่อยากกินแกงส้ม มะม่วง เลย จัดลูกหนึ่งนี่ จัดสิครับท่านรออะไร นี่ครับน้ำปลาเลยฮะ โอ้ไม่ต้องเกลือแล้วฮะน้ำปลาเลย ผมชอบกินอยู่ อืม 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 อร่อย ขอโทษนะ เดี๋ยวน้ำลายไหล คนที่ชอบกินมะม่วงอ่อน อ่อนนะมะม่วงอ่อน มาเละอย่างนี้นะ กรุบกรุบมาก ความเปรี้ยวไม่ได้เปรี้ยวมากเดี๋ยวต้องเติมมะนาวช่วยแน่เลย กินกับน้ำปลาท่าน โอ้ มะม่วงน้ำปลา ลูกตักเป็นช้อนเลย โอ้พระเจ้า กรอบกรุบกรุบ ทำน้ำจิ้ม โอ้น้ำดีครับ ที่เห็นน้ำดีเลยครับ นะครับเพราะว่า ตะแกรงมาตั้งเอาปลาย่างก่อนหรือเปล่าเอาด้านหลังลองก่อนนะครับ จับปั๊บ อย่างนี้เลย หายท้อง ตาปั๊บ ยกมา ไฟกำลังลุมดีครับตอนนี้ โอ้นี่ย่างด้านหลังก่อน เนี่ยผมใส่หอมแดง เป็นน้ำจิ้มซีอิ๊วนะครับแบบที่ผมทานตั้งแต่เด็กๆที่คุณแม่ทำให้ทานผมชอบทานน้ำจิ้มสูตรนี้สำหรับปลาย่าง นะฮะใส่ซีอิ๊วซีอิ๊วขาว หอมแดงเยอะๆพริกเยอะๆนะครับแล้วก็ ตัวอีกตัวหนึ่งก็คือคนอร์ไม่ใส่ผงชูรสไม่ใส่เกลือไม่ใส่เพราะเป็นซีอิ๊วขาวแล้ว ที่ต้องใส่ก็คือเอาหยิบปิด น้ำตาลครับ น้ำตาลทรายแดง ทรายแดงทรายขาวได้ทั้งปุ๊บ ตั้งหน่อยเปิดไม่ออก ฮัลโหลมา โอเค ขันแข็งหน่อยใส่น้ำตาลทรายแดงมันจะออกหวานเค็ม2ช้อน นะครับ2ช้อนนี้ก่อน ชิมก่อน แต่มันจะออกหวานต้องให้มันละลายนะท่าน ออกหวานเค็มแล้วก็เปรี้ยว เค็มของ ซีอิ๊ว เค็มซีอิ๊ว หวานน้ำตาล3รสอ่ะ แล้วก็เปรี้ยวมะนาว เดี๋ยวต้องลองใส่มะนาวเรื่อยๆปุ๊บ นี่หนึ่ง โอ้ยสลัดด้วย น้ำดีน้ำดี โอ้ ไม่ใส่เปลือกมะนาวไปนะ <laughs> ไม่ใช่ส้มตำ ไม่หรอกคือบางทีทำตามที่คุณแม่เคยทำไว้เราก็จะทำตามที่เคยเห็นทำแล้วก็เราชอบรสชาตินี้คือหนึ่งมันต้องออกเค็มของซีอิ๊วมันจะเข้ากับเนื้อปลาผมเนี่ยเนื้อปลาที่ผมย่างผมจะย่างอยู่อย่างสองอย่างคือปลาโอกับปลาหางแข็ง รสมันจะออกเค็มเปรี้ยว แล้วก็หวานน้ำตาล3รสอ่ะเอา3รส น่าจะออกเค็มหน่อยๆ ใช่เลยครับมันตะแกรงย่าง นี่ไฟกำลังเรืองๆครับ ว้าวนะ โอ้ยไฟก็ใช้ได้นะครับท่าน นี่แป๊บเดียว เดี๋ยวผมย่างเรื่อยๆเดี๋ยวพลิกไปพลิกมาให้มันตึงๆเครื่องแกง1ขีดผมว่าพอดีนะครับปลาหลายชิ้น น้ำใส่ไปก่อนเลยโดยประมาณ ผมซื้อเครื่องแกงพิเศษมาครับค่อนข้างจะเผ็ด ขีดหนึ่งหม้อแกงหม้อเต็มหม้อเครื่องแกงที่แกงเนี่ยเครื่องแกงพิเศษ สูตรที่ร้านที่ชอบกินนะครับแกงส้มพิเศษถึงขมิ้น หอมขมิ้นเลยไม่ต้องใส่กะปิเพิ่มละ ก็เป็นพิเศษหอมนะ กลิ่นมันโหพอย่างเรื่อยๆไงฮะ เนื้อมันไฟ ไฟอ่อนๆผมไม่ได้รีบนะฮะย่างเรื่อยๆเนี่ยออกเนี่ย ให้มันสุกเรื่อยๆ ถ้าไฟนั้นเอาไม่ไหม้นี่กะว่าย่างเพราะเราต้องรอคิวหน่อยทำหลายอย่างที่ไม่ทัน ข้าวเก็บนึ่งไว้แล้วนะครับนี่เดี๋ยวเอาขึ้นหม้อตอนนี้ แกง น้ำเดือดแล้วครับผม แกงส้ม นะเดี๋ยวดูว่าจะออกมาเป็นยังไงแกงส้ม น่าจะอร่อย ทำเองมันต้องอร่อย นะครับใส่เครื่องแกงเลยครับหมดเลยครับเครื่องแกงถึงขมิ้นนะเนี่ยถึงขมิ้น ผมชอบ หอมขมิ้นเลยอ่ะปักใต้เครื่องแกงแนวปักใต้นะครับสูตรปักใต้ ออกขมิ้น ออกขมิ้นเลย เดือดแบบพลุ่งๆเลย หอมหอม ผมยังรู้ว่าอร่อยเลย เพราะว่าเครื่องแกงเรากินประจำเจ้าประจำแล้วก็กลิ่นมันหอม นะหอมเครื่องแกง ตอนนี้พลุ่งๆปุ๊บใส่ปลาเลย ปลา เต็มหม้อเลยท่าน หางปลาลงไป นี่พุงปลา เต็มหม้อน้ำเดือดปุดๆเดี๋ยวผมขอชิมน้ำ ที่ยังไม่ปรุงเลย เครื่องแกงอร่อย ตอนนี้ยังเหลือรสชาติเดี๋ยวก็ใส่ มะม่วงเลยฮะ เปื่อยไม่เอาปัญหาผมขอ ออกเปรี้ยวๆหน่อย โอ้โหโอ้โห โอ้แม่เจ้า อยากกินอยากกิน ดูมะม่วงต้นโน้นทุกวัน นะฮะ ดูมะม่วงต้นนั้นทุกวัน อยากกิน นี่ไม่น่าจะเปรี้ยวเท่าไหร่นะครับของมะม่วง เบื้องต้นใส่มะม่วงไปตอนนี้ปรุงรสนะครับ ผมใส่มะม่วงแล้วเดี๋ยวขอ ปรุงรส เบื้องต้นก่อนมะนาว นะครับขอใส่มะนาวเลยบีบอย่างนี้ก็เลยฮะ หนึ่ง หมด ผมชอบทานเปรี้ยวนะ แต่ก็เปรี้ยวแกงส้มพอดีอะ วิบวิบ โอ้ เขาคั้นค่อยใส่ผมบีบเอามันเป็นอย่างนี้เลย ผมขอน้ำตาล หน่อยนึง ผมขอออกหวานนิดๆผมชอบออกหวานนิดๆ เปรี้ยวหวาน ตามด้วย เกลือหน่อย ป้าบ นะครับ มันมี น้ำตาล เกลือ แล้วก็คนอร์ ขอ1 ช้อน นะครับ มันต้องได้รสชาติพอสมควรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะแกงส้มฟิตๆเลยครับท่าน เป็นไงเหรอ อร่อยมาก ปลาสุกมะม่วงสุก นะฮะสุกแล้ว มะม่วงนี่สุกไวนะมะม่วงอ่อน นี่ครับ ตอนนี้ก็ยกข้าวขึ้นมาหุงเลย หิวแล้วนะไม่ใช่อะไร แก๊สจะหมดหรือเปล่าไม่รู้ จัดไปครับครอบเลย จัดเต็มจัดเต็มผมย่างเรื่อยๆย่างรอข้าวแล้วกันเนี่ยปลาถามว่าสุกแล้วไหมสุกแล้ว เดี๋ยวผมย่างให้มันแห้งๆหน่อย แห้งๆนิดนึง นะครับ ย่างเรื่อยๆนะครับเนี่ยปลาจบแล้ว เอาลงจานละ น่ากินมาก ใส่คนออย่างเดียวครับรสชาติอร่อย ปกติเยี่ยปลาย่างเนี่ยทาคนออย่างเดียวผมว่าก็ผ่านแล้วนะ เพื่อนๆ ทาคนออย่างเดียวก็คือเขาอร่อยแล้ว น้ำจะเค็มเค็มนิดๆเนี่ยย่างปลาฟินๆเลยนะฮะ เนื้อจะออกมาเงี้ย กรอบนอกนุ่มในจะจัดแล้วนะครับกำลังหิวเต็มที่ข้าวเพิ่งสุกครับนี่นั่งนึ่งนึ่งนึ่งอย่างนี้เจ็มอ่ะ มันสุก นะครับสุกสวยโดยไม่ต้อง กลัวว่ามันจะดิบ นะครับ ข้าวพอดีแล้วก็จะสวยมากนะฮะ เพิ่งสุกเสร็จใหม่ๆเลยผมหิวข้าวปลาย่างนี่เนื้อนี่เลาะจากเนื้ออย่างนี้เลยท่าน เนื้อขาวๆเป็นเว้นๆเลย นะครับเนี่ย เพราะว่ามันอยู่ในหนัง ปลาก็จะเป็นชิ้นๆ กินมุมมามหน่อยอย่าว่ากันนะ นี่ฮะตัวนี้เวลาซอยเนี่ยถ้าใครชอบ หอมเยอะๆ ใส่เลยครับหอมเยอะๆผมชอบหอมเยอะๆ กินกับเนื้อปลา ท่านเนี่ย เนื้อปลาหอมเยอะๆนะครับ โอ้ อร่อย น้ำจิ้มซีอิ๊วลองทำกินนะใครชอบเปรี้ยวก็เติมมะนาวหน่อยใครชอบ มันจะออกเค็มเปรี้ยวหวานนะอร่อยมาก กินกับปลาย่างผมว่าหั่นชิ้นใหญ่ๆกำลังดีเพราะว่ามันอ่อน ถูกใจเลยฮะ มะม่วงนะหั่นชิ้น กินมื้อเดียวอะผมว่าผ่าน ต้องมีน้ำซีอิ๊วที่ว่าโอเคเลย เดี๋ยวได้เมนูที่ต้องทำกินกันแล้ว น้ำแกงส้ม ผมจานกลางๆเลยฮะ มาก อิ่มมากเผ็ดด้วย เพราะว่าผมกินพริก กับหอม มันเลยเผ็ดโดนพริกแต่มันอร่อย ร้อนในคอแกงส้มก็เผ็ด เผ็ดจนหยุดไม่ได้ <laughs> ต้องกินให้เสร็จ โอ้สุดยอด สุดติ่งนะติ่งเกาหลี เผ็ดและอร่อย คลิปนี้ก็เมนูนะ อย่างที่บอก มี คือปลาหางแข็งนะครับปลาหางแข็งแหละหนึ่งมาหนึ่งตัวปลาหางแข็งหนึ่งตัว ทำน้ำจิ้มซีอิ๊ว นะครับ ปลาทะเลย่างสำหรับผมนะปลาหางแข็งกับปลาโอผมชอบมาย่างครับ ทาตัวปลาเนี่ยทาเฉพาะ คนอเฉยๆนะผมชอบใส่ขมิ้นด้วยบางทีแต่ก็คนอ ขมิ้นผงทามันก็หอมดี ไม่มีขมิ้นผงก็คนอทาแล้วก็ย่างเรื่อยๆพลิกซ้ายพลิกขวาหอมอร่อย ถามว่าถ้าแกงส้มกับตรงนั้นก็ไม่ต้องน้ำจิ้มก็โอเคแล้วครับ มันจะออกเค็มๆแล้วปลานัว แต่โดยผมเนี่ยชอบน้ำจิ้มแบบซีอิ๊วเงี้ย น้ำจิ้มซีอิ๊ว น้ำจิ้มซีอิ๊วนี่สูตรของ คุณแม่ทำมาเมื่อก่อนกินตั้งแต่เด็กๆก็ใส่ซีอิ๊วขาว รสถั่วเหลืองก็ได้ครับรสถั่วเหลืองแบบ รสชาติ รสถั่วเหลืองแบบซีอิ๊วขาวอะประมาณรสถั่วเหลืองเผ็ดหอมเลยนะแบบนี้ซีอิ๊วขาวผมว่าได้อยู่ แล้วก็หอมแดงซอย พริก ขี้หนูซอยพริกขี้หนูนี่ใส่เยอะใส่น้อยแล้วแต่นะครับ มันออกเผ็ดๆนิดๆหอมแดงถ้าคนชอบเยอะๆผมชอบใส่เยอะๆน้ำมะนาว ไม่ใช่น้ำมะขามเปียกนะเอาน้ำมะนาว มะขามเปียกนี่ไม่รู้จะออกรสชาติไงไม่รู้จะอร่อยไหมผมไม่เคยลองแต่น้ำมะนาวมันจะออกตัดดี นะแล้วก็ น้ำตาลทรายแดง ชิมไม่ได้สามรสอ่ะแต่มันต้องออกเค็ม ออกเปรี้ยวออกหวาน ใครชอบเปรี้ยวนำก็ใส่น้ำมะนาวหน่อยใครชอบเค็มนำก็ น้ำซีอิ๊วเยอะๆ ใครชอบเปรี้ยวนำก็มะนาวเยอะๆหวานนำก็น้ำตาลผมมาชอบเปรี้ยวนำใส่มะนาวเยอะหน่อย จิ้มกับตัวปลาอร่อยมาก แล้วก็แกงส้ม วันนี้แกงส้มมะม่วงมะม่วงอ่อน ผมกินเนื้อหมดเลย เหลือแต่ปลา พรุ่งนี้คาดว่าตอนอุ่น มื้อเดียวไม่หมดตอนอุ่นเนี่ยซื้อมะม่วงมาเนี่ยแล้วก็เอามะม่วงมาหั่น ใส่ตอนอุ่นเนี่ยก็โอ้โหฟินเลยฮะ เปรี้ยวถึง ถึงขมิ้นนะแกงเป็นแกงพิเศษ มันถึงขมิ้นอร่อยมาก <laughs> ถ้าคนที่กินแบบสายของผมอะจะอร่อยมากนะของผมคือผมชอบแบบนี้ โอ้โหนี่พุงเต็มพุงเลย โอเค จัดกันอิ่ม ก็ทำเรื่อยๆทำกินเรื่อยๆนะคลิปต่อไป ติดตามคลิปกันเรื่อยๆนะครับยังไงก็อย่าลืมฝากไลค์ฝากแชร์ ใน Facebook Fanpage และกดติดตามใน YouTube ด้วยนะครับ ทำคลิปเรื่อยๆนะครับ คลิปต่อไปผมก็เริ่มทำตู้นะ ได้งบประมาณจะเริ่มก็ซื้อไม้แล้วก็ทำตู้ตีตู้เรื่อยๆตามงบนะฮะไม่ได้เสร็จแค่คราวเดียวหรอก จะทยอยทำ ออกมาให้สวยงามตามท้องเรื่องโอเคขอบคุณครับผม